สวัสดีครับ บริษัท RT Trading ขอแนะนำเครื่องเลื่อยสายพานสำหรับ ตัดไม้งานทำเฟอร์นิเจอร์ เครื่องของเรามีทั้งหมดหลายรุ่นหลายขนาดตั้งแต่ ตัวจิ๋วไปจนถึงตัว ใหญ่ ๆ ที่ใช้ในโรงงานนะครับ อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วขนาดเนี่ยจะระบุ ที่ความสามารถในการตัดว่าตัดได้ หนาสุดเท่าไหร่ แล้วก็ ไอ้วงล้อของเลื่อยสายพานเนี่ย เป็นขนาดกี่มิลลิเมตรนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ สูงถึง 2 เมตร 2 เมตรเศษนะครับ เป็นไฟ 3 สาย ตัวแรก เป็นยี่ห้อ Electra Beckum ของเยอรมนีนะครับ วงล้อขนาด 315 มิล ตามชื่อโมเดลนะครับ ช่างเปิดฝาให้ดูครับ ข้างล่างครับ ครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ขนาด 1 แรงม้านะครับ ก็ ความสามารถในการ ตัดได้สูงสุด ก็คือขยับ ตัวลูกกลิ้งที่บังคับอยู่นะครับ ตัวนี้ได้ประมาณเกือบ6 นิ้วนะครับ 5 นิ้วเศษๆก็ลองปรับให้ดูนะครับ วิธีการปรับก็ ง่ายนะครับ ดันขึ้นลงได้ตำแหน่งก็ล็อกนะครับ ก็ จะมีลูกล้อสำหรับประคองใบนะครับ ตัวฉากข้างนะครับ ตัวที่2เป็นทรงนิยมนะครับ เป็นแบบของไต้หวันที่ส่งออกยุโรปนะครับ ปัจจุบันตัวนี้ ฐานผลิตย้ายไปอยู่ประเทศจีนแล้วนะครับ เป็นรุ่น NJ 3435 วงล้อขนาดก็ใกล้เคียงกันนะครับ เขาจะเรียกกัน 14 นิ้วนะครับ ก็คือเป็นเรียกกันตามขนาดของตัววงล้อที่ขับนะครับ วิธีการเปิดก็ จะไม่สะดวกเหมือนตัวรุ่นElectra Beckum นะครับ ก็ ระยะ ปรับได้สูงสุดนะครับ วัดครับตารางเมตร ตอนนี้เราดันขึ้นสุดแล้วนะครับ การปรับขึ้นลงล็อกก็คล้ายๆกัน ประมาณ5 นิ้วครึ่งนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ ข้างล่าง ฐานข้างล่าง ปรับองศา ปรับเอียงได้ ลูกล้อรับข้างล่างนะครับ โต๊ะปรับเอียงได้ เหมือนกันนะครับตัวเมื่อกี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแบรนด์จินเถิงนะครับ ผลิตในจีนแต่เป็นโรงงานที่ทำส่งยุโรปนะครับ ก็เรามาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับสวิตช์เห็นไหมครับ ดัดอย่างดีเลยครับ พรีเมียมนะครับ เปิดฝาก็ง่ายๆครับไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยหมุนปั๊บออกเลยข้างล่างเหมือนกันนะครับ ครับง่ายๆนะครับดูตัวล็อกเนี่ยตัวล็อกนะครับ ทำมา เยี่ยมครับ โครงสร้าง ล้อ ลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งตัวนี้ปรับดู พิเศษมากๆนะครับมีฟันเฟืองนะครับ หมุนไม่ตกลงไปเหมือนเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้นี่หล่นลงมาเลยนะครับแต่ ของดีราคาก็สูงตามนะครับ เพราะว่าดีไซน์แบบสุดยอดนะครับ ครับ ลูกกลิ้งลูกล้อข้างล่างนะครับ ทำได้เหมือนกัน ครับ ฐานปรับองศา แล้วก็มุมนะครับตัวอ่านสเกลนะครับที่โต๊ะ ฉากนะครับที่โต๊ะนะครับอลูมิเนียมอย่างดีนะครับอลูมิเนียมเส้นนะครับ ความสูงนะครับ ยกได้สูงกว่านะครับ2ตัวที่ผ่านมาได้5 นิ้วครึ่งนะครับตัวนี้ ได้ถึง7 นิ้วเศษนะครับที่ตัดได้นะครับก็ ที่เหลืออยู่ที่ว่ากำลังมอเตอร์เนี่ยเอาอยู่ไหม หนึ่งแรงเหมือนกันนะครับคือ ถ้า ค่อยๆตัด แล้วก็ไม้เนื้อไม้ไม่แข็งมาก ตัดได้ครับ ก็ ระบบขับเคลื่อนนะครับสายพาน ครับ ด้านหลัง ต่อเครื่องดูดฝุ่นได้นะครับ ครับ หากลูกค้าสนใจ ก็สอบถามมาได้นะครับ แล้วเรายังมีตัวที่เป็นตัวมินิสำหรับ มือสมัครเล่นนะครับ ตัวที่ราคาหลักพันนะครับก็ จะรับชมได้อีกในคลิปหนึ่งนะครับอันนี้ก็ตัว3ตัวนี้จะเป็นไฟ220หมดนะครับก็ เหมาะสำหรับงานที่ขนาดปานกลางนะครับ ถ้าเป็นงานขนาดเล็กงานวางบนโต๊ะทำงานนะครับ ตัดไม้ไม่หนามากสำหรับช่างมือสมัครเล่น เดี๋ยวเราจะไปชม ได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็สินค้ากำลังปรับเปลี่ยนโมเดลอยู่ครับ ขอบคุณครับ